พี่น้องครับ ผมจะมาเว้าเรื่องอันนี้บ่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ มันเป็นช่อง YouTube ของ คนเลาะบ้าน นะครับบ่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่ว่า มันไปผูกพันกันแน่น้อยนึงกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งมันมีนโยบาย คนละ หนึ่งหมื่น ตามที่เพิ่นประกาศไว้ตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไป นะครับเขาจะแจกคนละ หนึ่งหมื่น ช่อง คนเลาะบ้าน YouTube ของเราเนี่ยผมจะพาติดตามหลังจากพรรคเพื่อไทย ได้เป็นรัฐบาล นะครับได้เข้ามาจัดตั้ง เป็นรัฐบาลนะครับผมจะพาตามโครงการนี้ นะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้ให้กดติดตามนะครับว่าเขาผมจะให้ข้อมูลต่อไปว่า หลังจากที่เขาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยโครงการนี้เขาจะเริ่มเมื่อใด นะครับ หลังจากเขาเริ่มได้เริ่มแล้วเนี่ยนะครับเขาสิเข้าร่วมโครงการกับเขาได้แบบใดเขาสิลงทะเบียนจังได นะครับท่านพี่น้องผู้ใดสนใจย่านบ่ทันหมู่ย่านบ่ทันการหรือเฮ็ดบ่เป็น นะครับช่องคนเลาะบ้าน นะครับก็จะพาพี่น้อง นะครับเข้าไปทำในเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาท โครงการของพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นรัฐบาลในเร็วๆนี้ นะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านติดตาม ช่อง YouTube คนเลาะบ้านไว้นะครับเราจะตามตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงบทสรุป นะครับแล้วถึงขั้นตอนนั้นถ้าใครยังสมัครไม่เป็น ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับผมก็จะเริ่มทำเป็น อี พี อี พี ให้ท่านดูว่า ขั้นตอนนี้ไปถึงไหนลงทะเบียนยังไงใช้เอกสารยังไง นะครับก็จะพาพี่น้องทำในส่วนนี้นะครับ สำหรับช่อง YouTube คนเลาะบ้านนั้นเราก็จะให้สาระความรู้หลายอย่าง นะครับประกอบกันไป ในส่วนของเงินช่วยเหลือจากภาครัฐบ้างนะครับหรือการ ที่เราจะพาท่านไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับขอให้ท่านติดตามเราโดยเฉพาะโครงการ หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทย นะครับเมื่อจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วเขา จะเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับขอให้ท่านกดติดตามเรานะครับ คนเลาะบ้านนะครับ